บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว สำหรับวันนี้ ก็จะขอพูดเรื่องอนุโลมและปฏิโลม เพราะว่าย้อนถอยหลัง ไปตั้งแต่ต้นถึงอนาคามีเพื่อเป็นการสำรวจจิต ที่การปฏิบัติพระกรรมฐานเขาต้องปฏิบัติกันแบบนี้ เพราะว่าสำหรับวันนี้หรือขณะนี้เราทำถึงอะไร วันต่อไปที่จะทำต่อก็ต้องตรวจจิตเสียก่อน ว่าอารมณ์เดิมที่เราปฏิบัติมันทรงอยู่หรือเปล่า หรือว่าการปฏิบัติก้าวสูงขึ้นไปก็ต้องกลับหลังมาดูใหม่ถอยหน้าถอยหลัง สำรวจอารมณ์จิต ว่าจิตที่เราปฏิบัติมาแล้วมันมีความบริสุทธิ์ตามลำดับตามสมควรหรือไม่ หรือว่ามีข้อใดข้อหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งที่เรายังบกพร่องอยู่ จะได้ปรับปรุงอารมณ์จิตให้มันดี ให้สะอาดสม่ำเสมอควรแก่ผลที่จะพึงได้ เมื่อคืนที่แล้วเราได้พูดกันถึงอนาคามีผล ตอนนี้ก็กลับมาย้อนถึงต้น ว่ากำลังจิตของเราที่จะปฏิบัติเข้าถึงมรรคผล อันดับต้นเราก็มาดูโสดาปัตติผลกันก่อน นี่ต้องย้อนหลังก็มาดูเสมอๆวิธีที่เขาปฏิบัติได้ดีกันจริงๆถ้าปฏิบัติขึ้นไปถึงไหนก็ตามแม้แต่ฌานโลกี อันดับแรกเขาต้องคุมอารมณ์ตั้งแต่ต้นเข้าไปถึงระดับปลาย อย่างเช่นเราปฏิบัติมาถึงฌานสี่ แต่เวลาเข้าสมาธิจริงๆเขาจับได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ตามลำดับ เมื่อฌานสี่ทรงได้ตามปกติ ถ้าเราจะปฏิบัติในรูปฌานก็ต่อจากจุดนั้นขึ้นไป ไม่ใช่มาอยู่ๆก็จับปลายมือกันเลยทีเดียวดีไม่ดีปลายก็ไม่ได้ท้ายก็ต้นก็เสียปลายก็ไม่ได้ นี่ต้องถอยหน้าถอยหลังก็เป็นปกติ นี่วันที่แล้วเราพูดเราฟังกันมาถึงอารมณ์ของอนาคามีความจริงก็ฟังกันมาหลายวันก็จะไปถึงจุดนี้ วันนี้เราก็มาฟังตอนต้นสำรวจจิตดู ว่าเรายังมีอารมณ์บกพร่องในอันดับไหน สำหรับพระโสดาปัตติผล พระพุทธเจ้าบอกว่าต้องตัดสังโยชน์ได้สามสำหรับสังโยชน์ข้อหนึ่งได้แค่เล็กน้อย คือสกายทิฏฐิหมายถึงว่าพิจารณาเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อารมณ์ที่จะทรงในจุดนี้จริงๆก็คือพระอรหันต์ สำหรับพระโสดาบันจะมีความรู้สึกท่านบอกว่าพระโสดาบันนี้ มีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มาก แต่ว่าพระโสดากับสกิทาคามีอยู่ในเขตของอธิศีลสิกขา จำไว้ให้ดี นี่ท่านบอกว่าพระโสดากับสกิทาคามีมีอธิศีลสิกขาเป็นสำคัญ หมายความว่าเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีล ฉะนั้นถ้าเป็นในฐานะที่เป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีลนี้เราจะเห็นว่าสมาธิไม่ไม่หนักหนานัก ปัญญาก็จะไม่ก้าวมากเกินไป เป็นแต่เพียงว่ารู้ว่าเราจะต้องตาย ความตายมีแน่พระโสดามีความยึดมั่นไม่แปรผัน มีความรู้สึกตัวอยู่ว่าเราจะต้องตายแน่ ฉะนั้นในเมื่อรู้ว่าตัวจะต้องตายจะไม่มีความประมาทในชีวิต คิดว่าถ้าเราจะตายได้ก็เราจะตายไปแล้วความสุขจะพึงมี ก็อาศัยพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐาน คือมีความยึดมั่นยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างจริงจัง ในเมื่อนับถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็ต้องปฏิบัติตนเพื่อกันอบายภูมิ นั่นคือทรงศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาส สำหรับภิกษุสามเณรก็มีศีลของตัวต้องรักษาให้บริสุทธิ์ ไม่ปรารภเรื่องการแสดงอาบัติคือเป็นผู้ไม่มีอาบัติจะแสดง แล้วก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ การที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้การมีศีลบริสุทธิ์และจิตควบคุมศีลเป็นอารมณ์ เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน นี่การที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้จริงๆไม่ใช่อยู่ๆก็จะมารักษาศีลกันเฉยๆเมื่อสมาทานศีลกันเฉยๆไม่มีกำลังธรรมะส่วนอื่นเขาควบคุมศีลทรงตัวอยู่ไม่ได้ นี่ธรรมะที่จะควบคุมสมศีลได้จริงๆก็คือพรหมวิหารสี่ นี่เราก็พิจารณาว่าพรหมวิหารสี่ก็เรามีครบถ้วนไหม ถ้ามีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน ศีลเราก็บริสุทธิ์ สมาธิก็ทรงตัว นี่ศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติจริงๆเพื่อศีลทรงตัวสมาธิทรงตัวอยู่ที่พรหมวิหารสี่ นี่พรหมวิหารสี่นี่ก็เป็นสมถะอันดับหนึ่ง ที่จะต้องทรงอยู่เป็นประจำ และนอกจากนั้นเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้พรหมวิหารสี่ของเราบกพร่อง แล้วก็ต้องใช้เทวตานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมกำลังใจอีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือหิริโลตปะ หิริความอายต่อความชั่ว โอตปะเกรงกลัวผลของความชั่ว อันนี้เรียกว่าเทวตานุสติ และการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการตายไปแล้วเรียกว่าความดีที่เราทำทั้งหมด เราไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน ไม่หวังผลในการเกิดเป็นเทวดาไม่หวังผลในการเกิดเป็นพรหมสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน อันนี้เรียกว่าอุปสมานุสติ นี่เรากำลังนั่งนึกถอยหลัง ว่าเราศึกษากันมาถึงพระอนาคามีแต่ความจริงสำนักนี้สอนด้วยอรหัตผลมาตั้งแต่ปีที่แล้ว วันนี้เรามาทวนกันใหม่ทวนสายสุขาวิปัสสโกชัด นี่มานั่งพิจารณาดูจิตของเรา ว่ามรณานุสติกรรมฐานเนี่ยเรากำหนดคิดไว้เสมอหรือเปล่า หรือว่าลืมไป หลายๆวันจะมีความรู้สึกสักทีว่าเราอาจจะตาย ความจริงมรณานุสตินี้ท่านแนะนำ ให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่คิดว่าจะตายวันหน้าวันโน้นไม่ใช่อย่างนั้น คิดว่าเวลานี้เราอาจจะตาย หายใจเข้าแล้วเราอาจจะไม่ได้หายใจออก หายใจออกแล้วอาจจะไม่ได้หายใจเข้า ความตายมันไม่มีนิมิตเครื่องหมาย จะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเมื่อเป็นเด็กตายเมื่อเป็นหนุ่มสาวตายเมื่อแก่เอาแน่ไม่ได้ นี่เราคิดถึงความตายกันวันละกี่ครั้ง ถ้าเราเผลอข้อนี้ ก็จงประณามใจของเราว่ามันชั่วเกินไป ที่ไม่ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง ความตายเป็นของธรรมดาเราเห็นกันเป็นปกติคนตายเห็นสัตว์ตายเห็น แต่ว่าเราไม่มีความรู้สึกว่าเราจะตายอย่างนี้ก็แปลว่าเลวเกินไป นี่ใคร่ครวญพิจารณาจิตของตน แล้วก็มาใคร่ครวญถึงพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ว่าเราใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์บ้างหรือเปล่า ในความดีที่ท่านปฏิบัติกันได้มานั้นเรานำส่วนใดส่วนหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติมาหรือเปล่า ถ้าเราไม่คิดถึงข้อนี้ก็จะประณามใจไปอีกว่าเราเลวเกินไปจะเป็นทาสของอบายภูมิ ต่อมาก็มาพิจารณาศีลว่าเราบกพร่องมาหรือเปล่า ถ้าเราบกพร่องก็ชื่อว่าเราเลวเกินไปแล้ว อันนี้เรามีนรกเป็นที่ไปแน่นอน ถ้าบกพร่องในศีล นี่ก็มองไปดูพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นจุดหมายจุดกลาง ที่ทำให้ทุกอย่างทรงตัว ว่าเรามีอาการทรงพรหมวิหารสี่บ้างหรือเปล่า จิตของเรามีความรู้สึกว่าเรารักคนและสัตว์อื่น นอกจากตัวเราเหมือนกับเรารักเราเอง เพราะในฐานะที่เขาทั้งหมดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน การประพฤติพลั้งพลาดไปบ้างเป็นของธรรมดาของปุถุชน ถึงแม้ว่าถึงพระอนาคามีก็ยังมีพลั้งมีพลาดแต่เป็นอนุสัย เมื่ออารมณ์เมื่ออาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของเราเราเคยมีจิตคิดให้อภัยเพราะความรักมันหรือเปล่า หรือให้อภัยเพราะการสงสารเขามันเป็นในฐานะที่เขายังเป็นมีผู้มีความรู้น้อย มีสติไม่มั่นคงมีปัญญาไม่รอบคอบ แล้วเราเคยคิดอิจฉาริษยาบุคคลอื่นบ้างไหม หรือว่ากล่าวเสียดสีเพ่งโทษ เรียกว่าทำให้เขาไม่มีความสุข มีในตัวเราบ้างหรือเปล่า กรรมใดที่เป็นเหตุเกินวิสัยที่พึงโลกจะชาวโลกจะพึงหนีได้ เกิดขึ้นกับเราก็ดีเกิดถึงกับเพื่อนก็ดีเราคลายอารมณ์หวั่นไหวได้หรือเปล่า ทำจิตวางเฉยได้ไหมในเมื่อกรรมทั้งหลายเหล่านั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพิจารณาตัวตัวเราว่าการสี่ประการนี้ มีครบถ้วนหรือว่าบกพร่อง คนเราทุกคนที่มีความเดือดร้อน ก็เพราะขาดพรหมวิหารสี่ นี่เป็นอันดับต้น ถ้าหากว่าจิตเราครบถ้วนพรหมวิหารสี่ที่ไหนก็ตามมันมีแต่ความเยือกเย็นมันมีแต่ความสุข สุขทั้งเราและก็สุขทั้งบุคคลที่เนื่องกับเรา นี่นี่เมื่อเราพิจารณาถึงพรหมวิหารสี่ว่ามันอาจจะมีบ้างและไม่มีบ้าง ครบหรือไม่ครบ เราก็ไปดูเทวตานุสติกรรมฐาน ว่าหิริละโอตตัปปะไอ้ความอายบาปเกรงกลัวบาปบาปก็คือความชั่วชั่วทางกายโทษทางวาจาโทษชั่วทางใจ กายมันไม่ดีพยายามประทุษร้ายบุคคลอื่นเขาลักทรัพย์เขา ละเมิดในกามารมณ์ วาจามันไม่ดี ชอบพูดคำหยาบพูดมดเท็จพูดคำหยาบโคตรส่อเสียดเพ้อเจ้อเหลวไหล นี่มันไม่ดีประเภทนี้ กรรมไม่ดีทุกอย่างกำลังใจก็เหมือนกัน คอยคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นได้ตลอดเวลา เป็นอันว่าการทั้งตามที่กล่าวมาแล้วนี้ถ้ามันมีก็แสดงว่าเราไม่รู้จักความชั่วไม่อายความชั่ว ถ้าเราอายความชั่วเราก็ไม่ทำ กลัวว่าผลของความชั่วจะสนองให้เรามีความทุกข์เราก็ไม่พูด เนี่ยการทั้งหลายเหล่านี้มีในจิตเราบ้างหรือเปล่า และอารมณ์อย่างถึงพระนิพพานเรามีบ้างหรือเปล่าคิดถึงพระนิพพานวันละกี่ครั้ง นี่เป็นการทบทวนกำลังจิตอันดับต่ำ ถ้าทำได้อย่างนี้ถือว่าต่ำที่สุดในเขตของพระพุทธศาสนา เรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่ประมาทในชีวิต เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาส พระเณรก็มีศีลของตัว ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ มีหิริและโอตตัปปะประจำใจ และมีอุปสมานุสติกรรมฐานนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ อารมณ์ถ้าเราทรงได้ขนาดนี้เป็นปกติถ้าเรียกกันว่าพระโสดาปัตติผล เป็นอารมณ์ที่มีอารมณ์ต่ำที่สุดในด้านของความดี ในเขตของพระพุทธศาสนา ใคร่ครวญดู ว่าเราทุกคนใครบ้างบกพร่องจุดไหนบ้าง อันนี้ต้องจำไว้นะแค่นี้เนี่ยมันต่ำที่สุด ถ้าเลวกว่านี้แล้วมันใช้อะไรไม่ได้เลย เลวกว่านี้เป็นเรื่องของสัตว์ในอบายภูมิ ถ้าเรามีร่างกายเป็นคนก็เพิ่งคิดว่า เราเป็นคนเทียบได้กับสัตว์นรก ตายแล้วเราก็เป็นสัตว์ไปเป็นสัตว์นรกไป ไม่กลับเป็นคนใหม่ไม่ได้ ใจของเราต้องประณามไว้เสมอ อย่าทะนงตนว่าเป็นผู้วิเศษ คนไหนมีความรู้สึกตัวว่าเป็นผู้ฉลาด บุคคลนั้นก็คือเป็นคนที่โง่บัดซบ บุคคลใดพระพุทธเจ้ากล่าวว่ารู้ตัวว่าเป็นพาล พาลนี้ก็แปลว่าโง่ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นบัณฑิต เพื่อเป็นผู้รู้ไอ้คนที่รู้ตัวว่าพาลมันจับความชั่วของตัวไว้เสมอ จ้องดูจิตว่าอารมณ์ชั่วมันจะเกิดเมื่อไหร่ ในเมื่อความชั่วมันจะเกิดขึ้นมาในด้านไหนหาทางตัด นี่บัณฑิตมีความรู้สึกอย่างนี้ไม่เคยมีความรู้สึกตัวว่าเป็นคนดี มองหาความชั่วของตัวให้พบเมื่อหาชั่วพบทำลายความชั่วได้แล้วมันก็ดีเอง นี่จัดว่าเป็นความดีอันดับต้น สำหรับคนที่เข้าถึงพระพุทธศาสนา เพราะเราเรียนกันอันดับสูง นี่เราไม่ได้เรียนปะไปปะตายแล้วจะไปไหนก็ช่างอันนี้เราไม่ใช่ อย่างเร็วที่สุดตายแล้วเราไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม และมีชาติเกิดจำกัดหนึ่งชาติสามชาติเจ็ดชาติเป็นอย่างมากและไม่ลงอบายภูมิ นี่ศูนย์แห่งการศึกษาเป็นอย่างนี้ และในอันดับต่อไป ขยับกำลังใจขึ้นไปอีกนิด ว่าสำหรับโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง พระโสดาบันยังมีอยู่ที่อยู่ในขอบเขตของศีล นี่เราทำลายความโลภได้มีจิตเมตตากรุณาสงสารคือมีการให้ทานเป็นปกติเป็นการตัดความตระหนี่ในจิต ความโลภของเราเบาบางลงบ้างไหม ความโกรธเราทำลายไปด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่เบาบางลงไปบ้างไหม เรามีจิตเคยคิดให้อภัยแต่บุคคลบุคคลที่มีความผิดที่เราเรียกกันว่าอภัยทาน ไม่ถือโทษโกรธเขาในเมื่อมีความรู้สึกขึ้นว่าเราโกรธเราอาฆาต แต่พอยับยั้งชั่งใจทรงใจได้แล้วก็ให้อภัยไม่ถือโทษโกรธต่อไปอันนี้มีแก่เราหรือเปล่า และความหลงคือมีปัญญาสูงขึ้นคิดว่าร่างกายนอกจากจะตายแล้วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขมันเป็นสมุฏฐานแห่งความทุกข์ที่จะพึงมี ถ้าเราหลงไหลใฝ่ฝันว่าต้องการร่างกายอย่างนี้อีกเราก็จะพบกับความทุกข์ หาความสุขไม่ได้ฉะนั้นเราต้องการหนีร่างกายคือต้องการไปพระนิพพานเพื่อให้พ้นจากวัฏฏะ อารมณ์อย่างนี้ของเรามีหรือเปล่าที่เราเรียนผ่านกันมาแล้ว ถ้าไม่มีก็แสดงว่าจิตของเราเลวไป ถ้ามีได้อย่างนี้ทรงเป็นปกติก็แสดงว่าเราเข้าถึงความเป็นพระสกิทาคามี นี่ต่อไปเราก็พิจารณาอีกทีเมื่อเราศึกษากันมาถึงพระอนาคามี ก็มานั่งพระอนาคามีเนี่ยต้องมีอารมณ์จิตเข้มแข็ง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอธิจิตสิกขา มีอารมณ์จิตเข้มแข็งมากไม่ใช่อ่อนแอ หรือว่าอารมณ์จิตของเราทรงอยู่ ในกายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐาน เห็นคนสัตว์วัตถุมีสภาพสกปรกทั้งหมดไม่มีอะไรน่ารัก นอกจากสกปรกแล้วสภาพร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีการทรงตัว เป็นเรือนร่างที่จิตจะเข้าอาศัยชั่วคราวเท่านั้น มันทำลายตัวมันอยู่ตลอดวันไม่ช้ามันก็สลายตัว เราตัดความมัวเมาในเพศเสียได้ทั้งหมดไม่มีความรู้สึกในเพศ อันนี้มีในจิตของเราหรือยัง เรายังบกพร่องข้อไหน แล้วก็ประการที่สองเราตัดปฏิฆะ ไอ้คำว่าปฏิฆะนี่คืออารมณ์เข้ามาทบจิตกระทบจิตไม่ใช่ความโลภไม่ใช่ความโกรธความพยาบาท ปฏิฆะยังไม่ทันจะโกรธไม่ยังไม่ทันจะพยาบาท พอวาจาเขาเข้ามาปะทะจิตและการกายเขาแสดงเข้ามาปะทะจิตว่าแสดงว่าความเป็นศัตรู หรือกลั่นแกล้งเราเราไม่ยอมรับอารมณ์นั้นทันทีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก เมื่อเกิดมาในโลกมันจะต้องกระทบอารมณ์สองอย่างคือนินทากับสรรเสริญ ถือว่ามันเป็นของธรรมดานินทาเราก็ไม่รับ เฉยไม่มีความรู้สึก สรรเสริญเราก็ไม่รับ ไม่พึงปรารถนา จะถูกนินทาและถูกสรรเสริญมีจิตสบาย สบายคือทรงตัวเป็นเอกคตารมณ์ ไม่รับทั้งสองอย่างเห็นว่าคำว่าเห็นคำนินทาว่าร้ายเป็นปกติธรรมดาผ่านไป ได้ฟังคำสรรเสริญก็เพิ่งนึกว่านี่เขาต้องการเราเป็นทาสเขาจึงสรรเสริญยกย่องเรา มันเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์เราจะดีเราจะชั่วไม่ใช่อยู่ที่คำนินทาและสรรเสริญ มันอยู่ที่เรารวบรวมกำลังใจของเราให้เป็นสุข ตอนนี้อารมณ์ของเราจะทรงตัวทั้งเวลาหลับตาหรือลืมตา เห็นคนและสัตว์วัตถุที่สวยสดงดงามเราก็เบือนหน้าหนี รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรกเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และก็มีจิตไม่สนใจไม่รับสัมผัสใดๆจากคำนินทาและสรรเสริญ อารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์ก็ดีหรืออิทธารมณ์ได้แก่อารมณ์ที่น่าปรารถนาที่ชอบใจ อนิทธารมณ์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีอยู่ในใจของเรามีอารมณ์จิตเป็นสุข อารมณ์อย่างนี้ถ้าทรงตัวถือว่าเราเป็นพระอนาคามี นี่เป็นการอนุโลมและปฏิโลมในการปฏิบัติกรรมฐานเขาต้องทำแบบนี้ ฟังแล้วก็นำไปคิดใคร่ครวญพิจารณาให้จิตมันทรงตัวตลอดวัน ทั้งเวลาลืมตาและหลับตาจึงจะใช้ได้ ถ้าพิจารณาว่าใจของเราทรงได้อันดับไหนเราทรงพระโสดาบันได้หรือยัง เป็นพระสกิทาคามีแล้วหรือยัง เป็นพระอนาคามีได้แล้วหรือยังถ้าโสดาบันยังไม่ได้ จงตั้งใจไปนรกตามความประสงค์ แล้วต่อจากนี้ไปพระบรรดาพุทธท่านพุทธบริษัททั้งหลายพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา